มีคำถามที่น่าสนใจจากกัลยาณมิตรสองท่านที่บัวได้คุยมาฝาก ไม่ใช่ข้อสรุปที่ต้องเชื่อตาม แต่เป็นสิ่งที่บัวสังเกตจากชีวิตจริงของตัวเอง ท่านแรกเริ่มคำถามว่า ใครจะมายืนยันเราได้บ้างว่าเราถูกทางแล้ว เราต้องใช้กรอบคำสอนเดิม เพื่อตรวจตัวเองได้ไหม หรือให้ใครมารับรองเราได้บ้าง เพราะรู้สึกว่าชีวิตเบาลงมาก จนไม่อยากสร้างภาระอะไรให้ชีวิตอีกแล้ว บัวตอบไปว่าไม่มีใครยืนยันเรา ได้ดีกว่าชีวิตที่กำลังเบาอยู่ของเรา ถ้าวันนี้รู้สึกว่าชีวิตเบากว่าเมื่อวาน ใจโปร่งกว่าเดิม อิสระมากขึ้น ไม่ต้องฝืนแบกอะไรเพื่อถูกต้อง นั่นคือคำยืนยันที่ตรงที่สุดแล้ว ตำรา คำสอน ครูบาอาจารย์ เราใช้ได้เสมอ แต่ไม่ใช่เพื่อยึด บัวเองก็ใช้เพื่อตรวจแล้ววาง เมื่อบทเรียนถูกเข้าใจแล้ว มันจะวางเองโดยไม่ต้องบังคับให้วาง และการไปกราบครูบาอาจารย์ที่เราเคารพ นั่นเป็นสิ่งที่งดงาม แต่กลับมาดูใจเบาๆว่า เรามีความคาดหวังอะไรที่ซ่อนอยู่ไหม ถ้าไม่มีการขออะไรจากชีวิต การกราบก็บริสุทธิ์ที่สุดแล้ว อย่ากักขังธรรมชาติของการเติบโต ต้นไม้ไม่รีบสูง แต่มันหยั่งรากลึกก่อน ลำต้นที่เราเห็นคือชีวิตที่ดำเนินอยู่ แต่รากใต้ดินคือปัญญาที่ค้ำชีวิตทุกย่างก้าว บางครั้งผลจากประสบการณ์ที่มันล้นออกมา โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจให้มันล้น ใครบางคนอาจได้ลิ้มรสหรือใช้ประโยชน์จากมัน ซึ่งเราไม่ได้ตั้งใจจะช่วยใคร แต่มันคือธรรมชาติของการเจริญเติบโต และกัลยาณมิตรอีกท่านก็ถามว่า น้ำล้นแก้ว แล้วน้ำที่ล้นออกไปเราจะรู้ได้ยังไง ว่ามันเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษกับชีวิตอื่น บัวหยุดดูตัวเองแล้วเห็นว่า แต่ละชีวิตจะนำสิ่งที่ได้รับไปใช้ตามฐานของตน บางต้นหญ้าอาจเน่า บางต้นอาจวิวัฒนาการเป็นพืชน้ำ บางต้นอาจออกดอกเติบโต หน้าที่ของบัวจุดนี้ไม่ใช่การควบคุมผล แต่คือตั้งศูนย์ของตัวเอง ให้อยู่ในความว่าง ก่อนคำ ก่อนปรุง บัวเห็นอีกอย่างหนึ่งว่า น้ำแร่ที่บริสุทธิ์อยู่ที่คนนำไปใช้ บางคนหยิบไปสรุปตามปัญญาโลก ก็เหมือนเอาน้ำไปเติมสี เติมรสชาติ บางจิตเข้าใจธรรม แล้วเบ่งบานออกมาเป็นสี เป็นรสชาติ ก็ไม่ผิด แต่ธรรมชาติจะรู้กันเสมอ ว่าอะไรที่งอกเอง อะไรคือเคมีปรุงแต่ง กัลยาณมิตรท่านเดิม จึงเตือนบัวเบาๆว่า เมื่อดอกไม้บาน จะมีทั้งคนชอบไม่ชอบ และก็เฉยๆ กับกลิ่นของดอกไม้ บัวก็ตอบตรงๆว่า บัวก็ไม่รู้ บัวแค่บาน ดอกไม้ไม่ต้องรับผิดชอบต่อความรู้สึกของใคร และเพื่อไม่ให้หลงภาวะ บัวจึงตรวจตัวเองด้วยโอวาทของหลวงปู่เทศ เทศรังสี ช่วงไหนศรัทธาแรง แต่ไม่ฟังความจริงของชีวิตตัวเอง ช่วงไหนเข้าใจมาก แต่ใจแข็งกระด้างไม่รู้ตัว ช่วงไหนนิ่ง แต่ไม่เห็นการปรุงแต่งที่กำลังเกิด และช่วงไหนพยายาม จนลืมฟังร่างกาย มีสิ่งเดียวที่ไม่ให้หลงคือสติ หลวงปู่บอกว่ายิ่งมากยิ่งดี ครูเซนกล่าวไว้ว่า พบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้ พบพุทธะให้ฆ่าพุทธะ ไม่ใช่การทำลายใคร แต่คือการไม่ให้ใจไปยึด แม้กระทั่งความถูกของตัวเอง เมื่อเรามีศูนย์ ว่างก่อนคำ หรือเงียบก่อนปรุง เราอาจไม่รู้ว่าเข้าใจอะไร แต่เราจะรู้ทันทุกครั้งที่จิตกำลังคิด กำลังปรุง หรือไหลไปกับอารมณ์ น้ำจะล้นก็ล้น ดอกไม้จะบานก็บาน ธรรมชาติทำงานของมันเอง โดยไม่ต้องมีใครเป็นอะไร